สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่อยู่ที่ราศีกุม หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี สองห้าหกห้า นี้ครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ หนึ่ง มกราคม ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ ในเรื่องของดาวจรเนี่ยผมได้ทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ เป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงดาวตำแหน่งดาวคุณภาพดาว เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับสำหรับ สาม คลิปนั้น ท่านใดที่มีความสนใจก็ไปรับชมรับฟังนะครับใน สาม คลิปนั้นได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นภาคการพยากรณ์เป็นหลักนะเน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะครับ อาจจะพูดถึงตำแหน่งดาวบ้างคุณภาพดาวบ้างนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับนะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในการพยากรณ์ดวงชะตาระดับรายปีนะฮะรายปีเนี่ยเราจะพิจารณานะครับจากดาวใหญ่สี่ดวงนะหลักๆเลยได้แก่ เลขเจ็ดครับดาวเสาร์ เลขห้าดาวพฤหัสบดีเลขแปดพระราหูแล้วก็เลขศูนย์ดาวมฤตยูดาวสี่ดวงนี้แหละครับที่เราจะนำมาใช้ในการพิจารณาการพยากรณ์ดวงชะตาระดับรายปี ส่วนดาวอื่นๆนะซึ่งถือว่าเป็นดาวเล็กนะก็เอามาประกอบการตัดสินใจประกอบการการพยากรณ์เฉยๆนะครับและมักจะนำไปใช้ในการพยากรณ์ระดับรายเดือนมากกว่านะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับในปีนี้นะดาวใหญ่ของเรานะ โคจรกันเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากเลขเจ็ดครับดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งมกราคมนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยนะต้นปีถึงสิ้นปีเลยเนี่ยดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์เองนะนะเพราะนั้นดาวเสาร์ก็จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะครับตอนนี้อยู่ในภพ วินาศนะภพวินาศของชาวราศีกุมนะฮะภพวินาศของชาวราศีกุมนะวินาศคืออะไรวินาศตีความได้สองอย่างนะครับทั้งด้านดีก็ได้นะด้านร้ายก็ได้นะครับทางด้านดีอ้าวด้านดีหมายถึงต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติตามภาษาสมถะสันโดษนะฮะปีกวิเวกนะนะอยู่ตัวคนเดียวนะกลุ่มนี้ครับอันนี้คือด้านดีนะครับ นะหรือว่าไปสนใจในเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับสิ่งลี้ลับสัตว์ลี้ลับนะก็ได้นะครับนะส่วนในด้านในด้านโทนเสียนะเสียคืออะไรเสียหมายถึง วิกฤตวิบัติฉับพลันเครียดเออนะวิกฤตวิบัติวิกฤตวิบัติฉับพลันเครียดการสูญเสียนะสิ่งที่ไม่เคยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะ นะสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอันนี้ก็เป็นในเชิงที่ค่อนข้างจะเป็นโทนที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะโทนร้ายนะ ต่อไปนะครับเลขห้าครับดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่แปดเมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาเนี่ยทับดาวอาทิตย์ด้วยเพราะนั้นในช่วงนี้นะครับโอ้เป็นจังหวะที่ดีนะจังหวะที่ดีของชาวราศีกุมเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานนะการเงินนะนะครับหรือว่าความร่วมมือการได้รับความร่วมมือนะครับหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะมีโชคจากเพศตรงข้ามคู่ครองเนี่ยคู่ครองให้โชคก็ได้ครับนะช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ แปดเมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีนะปกติแล้วจะทำหน้าที่นะครับนะสำหรับชาวราศีกุมนะจะทำหน้าที่อยู่สอง สองเรือนครับนะก็คือเป็นเขาเป็นเกษตรราศีธนูกับราศีมีนเนาะเพราะนั้นราศีมีนเนี่ยเป็นภพกระดุมพระของชาวราศีกุมกระดุมพระคืออะไรกระดุมพระคือฐานะการเงินคือการเงินนะครับ ส่วนราศีธนูเนี่ยเป็นภพลาภะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้ก็เป็นการเงินอีกเหมือนกันเพราะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นการเงินนะทั้งหมดเลยของชาวราศีกุม นะครับซึ่งวันที่แปดเมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน แปดเมษายนเป็นต้นไปนะครับจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานเข้าเรือนตัวเองนะเข้าเรือนตัวเองพบกระดุมพระนะฐานะการเงินนะครับแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อเนื่องไปนะครับในราศีนี้ต่อเนื่องไปเนี่ยจนถึงสิ้นปีนะครับจนถึงสิ้นปีเลยดาวพฤหัสบดีจะย้ายครั้งหนึ่งนะครับ ย้ายจากราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกหกก็ปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับนะการเงินของ ชาวราศีกุมก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเออเป็นปึกแผ่นมากขึ้นก็คือว่าเก็บเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะฐานะการเงินต่างๆก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปอันนี้คือเป็นไปตามลักษณะของดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วก็เลขแปดครับพระราหูนะพระราหูเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมกราคมถึงสามสิบมีนาคมจะอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับนะได้ตำแหน่งเป็นนิจนี่คือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลัง พระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะนะหรือเรียกอย่างว่าเป็นตนุรักษ์หรือดาวเจ้าเรือนรักก็ได้นะครับนะของชาวราศีกุม นะพอถึงวันที่สามสิบมีนาคมก็จะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะพ้นจากความเป็นนิจละนะไม่ต่ำต้อยไม่ด้อยค่าไม่เสื่อมกำลังละนะครับนะไม่อ่อนกำลังละ นะครับ นะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยนะเลขแปดพระราหูจะได้ตำแหน่งบุญสุลาหรือว่าบุญสุภดีนะครับได้ตำแหน่งบุญสุลาหรือบุญสุภดีนะครับคือเป็นตำแหน่งที่ครูบาอาจารย์นะครับท่านยกย่องว่าเป็นตำแหน่งที่ราหูเนี่ยมีกำลังมากนะราหูจะมีกำลังมากนะครับจะบ่งบอกถึงเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีมีเกณฑ์ได้ทำการใหญ่นะครับนะได้ทำการใหญ่ นะหรือนะครับมียวดยานพาหนะเพิ่มนะมีลูกน้องมีบริวารเพิ่มก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยครับนะ เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยมาว่ากันนะครับ ต่อไปก็เลขศูนย์ครับดาวมฤตยูดาวมฤตยูเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมมาจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะจะอยู่ที่ราศีเมษนี่แหละครับนะภพสัจชะของชาวราศีกุมนะสัจชะคืออะไรสัจชะคือพี่น้องเพื่อนฝูงนะพี่น้องเพื่อนฝูงสังคม นะครับการติดต่อสื่อสารตัวแทนนายหน้าก็ได้นะครับนะจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับพอถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะเจ็ดกรกฎาคม ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะครับเข้าสู่ราศีพฤษภภพพันธุนะหรือพันธุเนี่ยคือเป็นเป็นครอบครัวนะเป็นเรื่องของครอบครัวบ้านช่องนะครับอสังหาริมทรัพย์นะนะครับหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะหมายถึงความมั่นคงก็ได้ นะครับหมายถึงญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะดาวมฤตยูก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้า ดาวมฤตยูก็จะเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังย้อนกลับมานะนะทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศาย้อนกลับมาอยู่ที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะอยู่ที่ราศีเมษราศีเมษเนี่ยต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกจึงจะย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่ราศีพฤษภอีกครั้งและเมื่อมาอยู่ในในราศีพฤษภนะครับตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกเป็นต้นไปก็จะอยู่ราศีนี้ตลอดต่อเนื่องตลอดเลยนะครับไม่ย้ายไปไหนละนะครับนะโดยปกติแล้วเนี่ยดาวมฤตยูนะครับจะอยู่ในแต่ละราศีเนี่ย เจ็ดปีโดยประมาณนะครับโดยประมาณคือเจ็ดปี นะ นะครับเพราะนั้นนี่คือภาพรวมนะครับการโคจรของดาวใหญ่คร่าวๆในปีสองห้าหกห้านี้นะครับนะเพราะนั้นลักษณะการโคจรแบบนี้ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีกุมนะครับในปีนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มีความสำคัญมากขึ้นนะหรือว่าได้รับมอบหมายให้ไป ทำงานที่มีความยุ่งยากซับซ้อนอ่ายุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นก็ได้นะแต่เป็นเรื่องคุณนะนะครับยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นแน่นอนครับผลประโยชน์ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับนะ แล้วก็การงานจะมีความเจริญก้าวหน้าดีครับโปรเจกต์โครงการต่างๆมีความคืบหน้าดีนะเป็นไปในทางที่ดีการนำเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆหรือการ present งานเนี่ยจะประสบผลสำเร็จดีนะครับนะการงานที่แบบดูเอื่อยๆดูเหนื่อยๆในช่วงปีที่ผ่านมาปีนี้ก็ ดูจะคึกคักมากขึ้นอ่าคึกคักมากขึ้นนะครับมีงานเข้ามามากขึ้นแล้วก็ตัวชาวราศีกุมเองก็ จะกลับมากระฉับกระเฉงมากขึ้น alert มากขึ้นตื่นตัวมากขึ้นนะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นครับ <laughs> นะ นะทั้งนี้ก็เพราะอะไรครับก็เพราะที่พูดไปเมื่อสักครู่นะ พระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะครับนะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปนะโคจรอยู่ที่ตำแหน่งนี้ครับ นะอยู่ถึงไหนอยู่ถึงสิ้นปีนะตำแหน่งนี้นะนะตำแหน่งนี้ถืออยู่ถึงสิ้นปีนะครับจะย้ายอีกทีหนึ่งก็เป็นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกครับถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน นะครับเพราะนั้นตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมนะถึงสิ้นปีนะโอ้ นะชาวราศีกุมนะครับสำหรับปีนี้นะชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าดีนะครับดาวประจำตัวเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นมีกำลังมากขึ้น อ่าเพราะนั้นก็จะ alert มากขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้น นะครับเป็นช่วงที่โอ้มีอำนาจวาสนาบารมีนะมีเกณฑ์ได้ทำการใหญ่นะเออนะครับนะหรือว่ามี ลูกน้องนะมีลูกน้องมีบริวารเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือในเกณฑ์ของพระราหูเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะครับ นะ ส่วน ทางด้านการเงินการเงินนะครับการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะดีถึงดีมากต้องใช้คำว่าพูดว่าดีถึงดีมากเพราะอะไรครับเพราะว่า เลขห้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวทั้งดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและก็ลาภะเลยนะกระดุมพระฐานะการเงินลาภะโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับเป็นการเงินทั้งคู่เลย นะแล้วก็ เป็นเกษตรด้วยเกษตรคือมีความมั่นคงอ่ะฐานะการเงินมีความมั่นคงอ่ะนะครับแล้วดีด้วยนะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็จะขยับไปในทิศทางที่ดีนะครับที่ดีนะทางด้านการเงินนะดีถึงดีมากนะครับนะดีที่แน่ๆคือดีกว่าปีที่ผ่านมา ที่แน่ๆเลยก็คือการเงินของชาวราศีกุมจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะมีรายรับรายได้เข้ามามากขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นหาเงินได้มากขึ้นแล้วก็หาเงินได้ คล่องกว่าปีที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับมีลาภลอยนะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือนะครับนะทางด้านการเงินนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลยนะได้หมดเลยอันนี้ก็จะมีเกณฑ์นำโฉลกโชคลาภนะนำการเงินมาให้หรือว่าช่วยเหลือทางด้านการเงินนะก็ได้นะครับ นะก็โดยรวมแล้วครับภาพรวมก็การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับสำหรับปีนี้นะดีมากสำหรับปีนี้แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าเอ๊ะ ถ้าอยากได้มากๆเนี่ยทำยังไงเออมีตัวอะไรที่จะยิ่งส่งเสริมให้การเงินดีขึ้นไหมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินหรือว่ามีเงินมากๆนะครับมีโชคมีลาภนะนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับ พยายามครับ เน้นทำตัวให้ได้แบบดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีคืออะไรดาวพฤหัสบดีคือคือจริงๆแล้วโดยความหมายของตัวดาวพฤหัสบดีเองก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแต่โดยคุณลักษณะของดาวพฤหัสบดีก็คืออะไรครับ ความรู้คุณธรรมความดีวิชาการ นะครับเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมท่านใดนะครับอยากจะไป ทำตัวให้ประพฤติตัวนะครับนะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยให้เป็นการกระตุ้นนะกระตุ้นให้ดาวพฤหัสบดีทำงานมากขึ้นเราก็ได้มีโชคลาภมีความสำเร็จมากขึ้นนะก็ได้การ ทำความดีครับ ชาวราศีกุมต้อง ทำความดีนะครับนะคุณต้องมีคุณธรรมความดีนะต้องทำความดีทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนา นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ทำงานได้มากขึ้นนะหรือหรือดาวพฤหัสบดียังหมายถึงเรื่องของความรู้วิชาการด้วยเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำไมครับ ขยันนะขยันศึกษาหาความรู้หาความรู้ใส่ตัวนะ นะครับพยายามที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นไปนะก็เท่ากับไปกระตุ้นให้ดาวพฤหัสบดีทำงานมากขึ้นด้วยซึ่งแหมในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะนะคนเราถ้าเกิดมีความรู้มากขึ้นนะมีความรู้ความสามารถมากขึ้นก็จะสามารถหาอาชีพนะหางานที่ ที่มีผลตอบแทนที่ดีได้นะครับหรือหรือมีความรู้มากขึ้นอ่ามีความรู้มากขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเก่งมากขึ้นก็จะหาเงินได้ง่ายขึ้นเออนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองล่ะนะแล้วก็ทำเรื่องดีๆด้วยนะครับนะเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องดีๆดาวดาวพฤหัสบดีดีนะดาวพฤหัสบดีอย่างที่ว่าครับเป็นเรื่องดีๆนะยิ่งทำดีก็ยิ่งได้ดียิ่งได้ดีก็จะยิ่งส่งผลในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับนะก็ลองดูนะครับ นะแต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าแหม <laughs> ไม่เคยใส่ใจเรื่องพวกนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณธรรมความดีนะนะครับทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวเองนะหาความรู้ใส่ตัวไม่เคยทำเลยนะ ตกเย็นก็นั่งกินเหล้า <laughs> ดื่มเหล้าตั้งวงดื่มเหล้านะเล่นการพนันอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ส่งเสริมดาวพฤหัสบดีนะครับนะไม่ได้ส่งเสริมนะแถมเป็นการตัดรอนนะตัดพลังดาวพฤหัสบดีด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นใครที่ประพฤติตัวอย่างนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินการเงินจะดีขึ้นในปีนี้ก็น้อยลงไปมากเลย น้อยลงไปมากเลยนะครับนะ ทำความดีครับแล้วก็มันหาความรู้นะหลักๆเลยนะครับแล้วการเงินก็จะดีขึ้นมาเองครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกุมในปีนี้นะครับก็คือเนี่ยแหละมุมนี้นะครับสาชะสาชะก็หมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงนะการติดต่อสื่อสารการเจรจา นะครับนะตัวแทนในหน้านะการเข้าสังคมอันนี้ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าจะมีดาวบาปเคราะห์ใหญ่ก็คือดาวมฤตยูกับพระราหูเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในภพสาชะ นะเพราะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับชาวราศีกุมนะจะเกิดความขัดแย้งกับพี่น้องเพื่อนร่วมงาน นะมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ ขัดใจกันผิดใจกันได้ง่ายกว่าปกติเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับสำหรับชาวราศีกุมนะโดยเฉพาะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะครับต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับบางครั้งการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบเนี่ยถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงแต่ก็นะอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของผู้รับฟังเออคนที่ฟังก็ได้นะก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นนะก็ต้องระมัดระวังละนะต้องรู้จังหวะนะครับรู้จังหวะที่จะพูดจาการแสดงความคิดเห็นนะในเชิงลบเนี่ยต้องรู้จักจังหวะนิดหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยพูดไปแล้วมันไม่ได้อะไรก็เลี่ยงๆไปเลยครับไม่ต้องพูดดีกว่านะเพราะถ้าพูดไปแล้วมันมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายกว่าปกติไงนะแล้วก็ระงับยับยั้งไว้นะและในขณะเดียวกันนะนะเราก็ต้อง เนื่องจากพระราหูเป็นเป็นตัวเราด้วยไปอยู่ในเรือนราศีธาตุไฟด้วยเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับ เรื่องของภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยแหละความใจร้อนวู่วามด่วนสรุปด่วนตัดสินใจของเราด้วยด้วยนะครับที่ต้องระมัดระวังนะตัวเราเองด้วยนะนะความใจร้อนของเราด้วยนะครับนะและอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือเรื่องนะอย่างว่าครับ ดาวมุมนี้จะเตือนกันเกือบทุกราศีแหละนะครับเนื่องจากดาวเสาร์นะครับอยู่ในภพวินาศนะพระราหูกับมฤตยูนะมีโอกาสโคจรร่วมกันในเรือในราศีธาตุไฟนะเรือนของอังคาร นะเรือนของดาวอังคารเลขสามเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรครับอุบัติเหตุการเจ็บป่วยกระทันหันเนาะอันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ นะครับนะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟของร้อนอัคคีภัยนะครับนะพวกไฟฟ้านะไฟดูดไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรนะกลุ่มนี้ต้องระมัดระวังครับนะอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับที่ชำรุดเสียหายไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะหรือว่าเป็นเครื่องใช้อื่นๆก็ตามนะถ้ามีถ้าชำรุดเสียหายอยู่ก็ หลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปใช้เลยนะหรือถ้าเกิดจะใช้ก็ต้อง ไปซ่อมแซมให้ดีก่อนนะนะครับไปซ่อมให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานก่อนที่จะนำมาใช้ นะครับเพราะว่าเรามีเกณฑ์นะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องนะพวกนี้ได้ง่ายกว่าปกตินะครับแต่อย่างว่าครับถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความมีสติรอบคอบไม่ประมาท ปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะและยิ่งไป มันทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาด้วยแล้วนะครับปัญหาต่างๆก็ยิ่งโอ้ลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับนะแล้วก็แนะนำครับท่านบอกว่ามีการทำบุญอย่างอื่นอีกไหมที่อยากแนะนำเออนะครับก็แนะนำบริจาคเลือดถ้าทำได้ถ้าทำได้นะครับบริจาคเลือดนะถ้าสามารถบริจาคได้นะการบริจาคเลือดเป็นการ แก้เคสปรับดวงเสริมดวงที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ผลดีที่สุดด้วยนะครับจากประสบการณ์ของผมนะดีที่สุดและได้ผลดีที่สุด นะครับก็แนะนำครับไปบริจาคเลือดดีกว่าถ้าร่างกายพร้อมนะครับก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันแล้วก็ไปบริจาคเลือดกันนะครับอีกอีกเอ่ออีกการทำบุญหนึ่งที่แนะนำก็คือการทำบุญ นะครับสร้างโบสถ์สร้างศาลาการเปรียญสร้างศาลาพักร้อนนะครับนะหรือว่าทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะอันนั้นก็ได้นะครับทำบุญกระเบื้องหลังคาโบสถ์ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยจะจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นได้หมดแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นเคล็ดก็สิบสองแผ่นนะครับสิบสองแผ่น หรือว่าจะไป ซื้อร่มไปถวายพระภิกษุก็ได้นะซื้อร่มถวายได้นะร่มที่ว่าร่มร่มที่ว่านี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับนะเวลาเราไปถวายพระภิกษุเนี่ยนะจะวัดเดียวหรือหลายวัดวันเดียวหรือหลายวันก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่เราสะดวกครับเท่าไหร่ก็ได้นะไม่จำเป็น นะแต่ที่สำคัญก็คือ เวลาไปถวายดูนิดนึง <laughs> ดูนิดนึงนะครับบางที พระภิกษุบางรูปนะบางรูปท่านก็มีร่มอยู่เยอะแล้วครับมีร่มอยู่เยอะมากเลยในกุฏินะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าเกิดไปถวายท่านแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ครับอย่างนั้น นะท่านมีเยอะเยอะอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์เราก็เอาไปบริจาคนะเอาไปให้คนที่เขามีความจำเป็นต้องใช้มีความต้องการดีกว่าครับอันนั้นจะได้บุญมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแนะนำการทำบุญเนาะนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะความรักของชาวราศีกุมนะครับ ภาพรวมปีนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะนะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเรื่อยๆทรงๆครับเหมือนปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรพิเศษชัดเจนมากนักนะครับเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องของเป็นเรื่องราวของ ภาวะอารมณ์เนาะนะเพราะนั้นมันก็จะมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาแหละครับนะอาจจะมีเอ่อมีสุขสุขบ้างมีความสุขบ้างมีทุกข์บ้างมีเรื่องขัดอกขัดใจบ้างมีปัญหากันบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา นะครับนะซึ่งการพยากรณ์ระดับรายปีอาจจะมองเห็นภาพไม่ได้ชัดเจนมากนะเพราะเป็นภาพมุมกว้างเพราะนั้นเนี่ยก็ไปติดตามนะรับชมรับฟังในการพยากรณ์รายเดือนดีกว่าจะเห็นภาพชัดเจนมากกว่านี้ครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับประจำปี สองห้าหกห้า นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ